สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง พี่น้องแฟนเพจชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสตินะครับผมกับช่อง YouTube ชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสตินะครับ วันนี้จะพามาดูเชียงกงพม่านะครับผม ที่ผมมาส่งส่งสินค้าเนาะ มันจะเป็นพวกเครื่องพวกอะไรนะครับ เห็นไหมอยู่หลังรถ เยอะแยะเลยนะครับ ตู้วันนี้คือคืออะไรรถหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นฝั่งนู้นก็ขึ้นนะครับ ผม แยกย้ายไปยังสู่เมืองต่างๆ เพื่อประกอบรถนะครับ เหมือนเหมือนเชียงกงบ้านเราเนาะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับผม อันนี้อันนี้มันน่าจะเป็นเชียงกงนะครับ ผมเชียงกงพม่าเนาะเห็นไหม อันนี้รถมาจากรถผมนะครับ ผมกำลัง เป็นเครื่องเครื่องเก่านะครับ เครื่องเก่าที่มา ส่งมาจากไหนไม่แน่ใจนะครับ น่าจะมาจากจีนนี่จากไหน ส่วนมากจะเป็นเครื่องโตโยต้านะครับ ผมเครื่องโตโยต้าเนาะ เห็นไหม ทุกคันเป็นอะไหล่รถหมดนะครับ ผมอะไหล่เชียงกงหมด อันนั้นก็ขึ้นน่าจะไปต่อ เป็นอะไหล่ที่ตัดมานะครับ ผมอะไหล่ที่ตัดมาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stop stop โตโยต้าใช่ไหม เอามิซูมิซู เห็นไหมครับ อะไหล่เชียงกงนะมาเป็นเครื่องเครื่องยกมาเลย อันไหนดีๆหน่อยเขาก็จะแพ็คมา โอเค ใกล้เสร็จแล้วครับ มองมองไม่เห็นอันนี้เหมือนกันนะครับเห็นไหม เป็นอะไหล่รถมานะครับผม ตัด ถ้ามาเป็นคันมันจะแพงนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ มันต้องรื้ออะไรมาเป็นอะไหล่เชียงกงนะครับ ผมมาประกอบ ที่นี่นะครับ มันถึงจะได้ราคาราคามันถึงจะได้ เห็นไหมครับ ตู้นี่มีแต่อะไหล่รถหมดนะครับอะไหล่เก่านะครับ ส่วนมากจะเป็นกันชนอันนี้อันนี้อันนี้ มือสองหมดครับเชียงกงหมดเห็นไหมมันจะมามาทั้งชุดของมันเลยเห็นไหมครับ พวกฟอร์จูเนอร์พวกอะไรมีนะครับ มีมีมีที่เขาตัดมาอะไรเยอะแยะเลยโนกำลังขึ้นอยู่ครับ เยอะแยะครับ อันนั้นก็จะเป็น rack พวงมาลัยนะครับ ฝั่งนู้น rack พวงมาลัย เครื่องยนต์เยอะแยะครับ
กากาอากาด้วย
กำลังทำงานเห็นไหม รถใหญ่ก็มีนะครับ ยู ดี เห็นไหม กระจังหน้านะครับ ส่วนมากบ้านเขาจะเล่น ยู ดี ยู ดี แล้วก็อ่า ซีรีส์เกตนะครับฮีโน่นะครับผม ยู ดี นะครับ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว มันลื่นนะครับ มันโดนน้ำมันมันลื่น มีแต่เครื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเครื่องอะไรนะครับ แต่คอมแอร์ใหญ่มากเลยคอมแอร์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในตู้นะครับ มันเหลือเหลืออะไรบ้าง เห็นไหม จะมืดๆหน่อยนะครับ อึ๊บ โอ้ลาเดลาเด สวยๆทั้งนั้นเลย ร้อนไหม ปูเด ปูเดปูเดปูเด ปูเดปูเด มีแต่เครื่องสวยๆครับโอ้นี่สวยสวยลาเดเลยลาเดเลย โอเคเลย ดูครับเห็นไหม อันไหนที่เขาที่เขาซีนมานะครับ ที่ซีนมาพวกนี้มานะครับ มันจะมีแต่เครื่องสวยๆทั้งนั้นเลยอืมพวกนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือหัวน็อตยังไม่ขยับเลยเห็นไหม
ကျွန်တော်ကျေးလို့ကြည့်မဲရချင်း ချီတယ်
พวกนี้มันจะคนละเกรดอันนี้มันจะนี่แล้วแต่แต่ที่เขาแพ็คมาเนี่ยมีแต่สวยๆนะครับเห็น
ဟုတ်ပါ
หัวน็อตยังแดงแป๊ดเลยไหมครับเห็นไหม อืม สวยครับสวยเชียงกงเชียงกงพม่าเนาะ คนไทยเรียกเชียงกง เออพวกนี้จะเชียงกงคนไทยนะอืม สวยครับสวย เครื่องสวยใกล้จะหมดแล้วครับ อืม ดูแต่ละเครื่องแน่นอนไหม ออกมาแล้วครับออกมาแล้วโอ้โหเริ่มเลย สองเครื่องเลยนะครับเห็นไหมมาทั้งยวงเลยครับทั้งเครื่องทั้งเกียร์เลยนะครับผม แน่นอนครับแน่นอน เบลเลอร์เบล่าเลย มีแต่ที่ซีนมามีแต่สวยๆนะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหม โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพามาดูรถพม่านะครับผมรถบรรทุกรถพม่านะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ